ครับผมวันนี้จะพามาดู ทุเรียนหมอนทองที่ใช้ต้นตอของทุเรียน ป่านะครับ แถวนี้ทั้งแถวเลยนะครับ ประมาณ สี่ต้นนะครับที่ ที่ใช้ต้นตอทุเรียนป่านะครับ ในการ เปลี่ยนยอดนะครับ เป็นหมอนทอง ซึ่งข้อดีของทุเรียนป่าก็คือ ต้านทานโรคนะครับ ตรงนี้จะ ประสบปัญหาเน่าคอดินตายทั้งแถวนะครับ ในตรงนี้ก็ประมาณห้าต้นนะครับ ทั้งหมดเลยตรงนี้ เออก็ ใช้ตอทุเรียนป่านะครับ ปลูก ทุเรียนป่านะครับ เนี่ยบริเวณส่วนล่างนะ เปลี่ยนยอดเป็นหมอนทองนะครับ ปีนี้ก็จะไว้ลูกเป็นปีแรกนะครับ อ่าเรามาดูกัน ข้อดีของทุเรียนป่าก็คือหาอาหารเก่งแล้วก็ทนต่อโรคนะครับ อ่ะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวให้ดูอีกต้นนะ ต้นนี้ ใบของเขาจะเขียวเข้มกว่าใช้ตอพื้นบ้านนะครับ โรค ร่องรอยตรงนี้ก็คือ จุดเกิดโรคนะครับ แล้วก็ใช้ตอทุเรียนป่า ด้านบนนี้เป็นหมอนทอง อ่าในส่วนที่เป็นหมอนทองนะครับ อ่ะยังเจอประสบปัญหาโรค ท็อปนะครับ เน่านะครับเนี่ย ร่องรอย นะครับ ปีที่แล้วฝนหนักนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนโคนนะครับ ของตอทุเรียนป่า หาอาหารเก่งทนต้านทานโรคนะครับ ตรงนี้ก็คือต้นตอทุเรียนบ้านนะครับ ปลูกเสริม ไม่รู้จะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะครับ แต่นี่คือ ทุเรียนป่านะครับ ที่ปลูกในพื้นที่ ที่ตายด้วยเน่าคอดินนะครับ โซนนี้ นะ จะเห็นว่านะครับ ถ้าเป็นตอทุเรียนป่า ไม่มีปัญหา แต่ในส่วนของ ที่เป็นหมอนทองนะครับ ก็จะ มีปัญหาเกี่ยวกับโรค นะครับ แต่ปัญหา ใน ช่วงล่างนะครับ ที่สัมผัสกับดิน ก็จะตัดปัญหาจุดนี้ไปเลยนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะเนี่ย นี่ก็ใช่นะครับ ปีนี้ ลงสารแล้ว อันต้นนี้คือตอทุเรียนบ้านนะครับ ต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นตอทุเรียนป่า เสียบยอดหมอนทองนะครับ เรามาดูโคนกันนะ เนี่ยโคนของเขา แข็งแรงต้านทานโรคนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่ ตายด้วยโรค เน่าคอดินนะครับ เนี่ยถ้าไม่ตายก็คือจะประมาณนี้แล้วที่จริงนะครับ ให้ผลผลิตมาแล้ว ปีนี้เข้าปีที่สิบสองแล้วนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ ให้ผลมาแล้วผลผลิตมาแล้วห้ารอบนะครับ นี่แหละไว้แก้ปัญหาโรค ต่างๆนะครับ โคนเขาจะหาอาหารเก่งแล้วก็ เจริญเติบโตดีแข็งแรงนะครับต้านทานโรค อ่ะ ต้นนี้ก็ใช่นะครับ นี่ไง โตทุเรียนป่านะครับ ในส่วนของโคนที่เป็นทุเรียนป่า อ่ะ ในส่วนที่เป็นหมอนทองเห็นไหมครับ ตัด ยอดเลย เพราะว่าเจอโรคเมื่อปีที่แล้วนะครับ ท็อปลงนะครับ เนี่ย ในส่วนที่เป็นหมอนทองก็จะเจอปัญหาลักษณะนี้นะครับ แต่สำหรับในส่วน โคนนะครับที่ใช้ตอทุเรียนป่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ ปัญหาที่เรา แก้ได้ก็คือใช้ตอทุเรียนป่าแต่ในส่วนยอดที่เป็นหมอนทอง ก็ ถ้าปัญหาตอนนี้ก็คือเน่าคอดินนะครับ ถือว่าเราก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ปลูกผมแนะนำนะครับ ปลูกได้เลย โซนนี้ตายด้วยโรคเน่าคอดิน เนี่ยซ่อมกันไม่ไหว ใช้ตอทุเรียนป่าแล้วก็คือแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ